ไป
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นปีนป่าย
เราใส่ flip flop นะคะพี่กายใส่สกอร์
นี่นะคะทุกคนเราก็เล่นปีนป่ายไปเลย
ใครตังวะ
วิ่
ไปพี่
ตามนี้เลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะหนูชื่อสกายนะคะ
แล้วก็จะกระโดดปีนป่าย
ชื่อสกาย อันนี้ชื่อสกายนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อแตงโม
เราใส่ flip flop พี่กายใส่สกอร์
นี่ไง flip flop
นู่นสกอร์อยู่นู่น
สกอร์อยู่นั่น นั่น อันนี้ใส่รองเท้าปกตินะคะนี่รองเท้าปกติ นี่เลยตรงนี้เลยรองเท้าปกติ
ใช่ใช่
นี่คือสายชาร์จพวกเราที่เอาไว้มานะคะ นี่ มี3อันเลย
สองอัน
แล้ว นะ
อันนี้เราก็จะ เราก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย